Blue, black or red or orange.
Any color. I want to have.
Like your football shorts, same colour football shorts.
I want to have rainbow.
Rainbow. William, do you want to borrow Winston's football shirts tonight?
Oh, I see you talk. Like that. I see you. I just talk you like you. And I'm gonna go take it around. I see you talking with I and you.
Talk.
No, I don't want it.
Huh?
I don't want
You can borrow because you're going to use it on Saturday.
Dad's trying to speak again.
We only have one football shirt.
But I want to have my one.
Do you want to borrow Winston's football shirt tonight?
Yeah. Hey.
And his football shorts and socks, right?
Ooh. Stop. Dad, don't wind him up. ค่ะหลังจากที่ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็ขับรถเที่ยวกันค่ะเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลมากนะคะจากบ้านนะคะ ก็เมืองนี้จะประมาณ 15 นาทีนะจ๊ะ ส่วนตัวคุณแม่นะคะชอบบ้านสไตล์อังกฤษมากเลยนะคะ แบบบ้านแบบเก่าที่มันจะมีchimney อะค่ะ แล้วก็ลักษณะบ้านสีนะคะ จะเป็นสีพาสเทลแบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบชอบมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองลาวินแฮมนะคะ เป็นเมืองบ้านเกิดของคุณยายของเด็กๆนะคะ ของเด็กแฝดจ้า คือแค่แบบว่านั่งนะคะขับรถแล้วก็ดูนะคะทิวทัศน์ของลักษณะบ้านเมืองของที่นี่นะคะ ก็สบายตาสบายใจมากแล้วค่ะ เพราะว่ามันสวยมันน่ารักนะคะแล้วก็โดยเฉพาะร้านกาแฟนะคะ แล้วก็พวกเบเกอรี่อะไรพวกนี้แบบอดใจไม่ได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องทานค่ะ เรามาที่ไหนไม่รู้ แต่ว่ามันมีmarket เมืองอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้สักอย่าง มันเป็นวันที่เขามีตลาดกันนะคะ เขาก็จะมีของขาย แล้วก็ของจากฟาร์มนะคะ ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งราคาจะถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะสดกว่านะคะ โดยเฉพาะผักผลไม้แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ใดๆทุกอย่างนะคะ โอเค ไปดูกัน นี่ ปลูกต้นไม้เหรอ ชอดอก คนก็ออกมาเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็พาหมามาเดินเล่นด้วย เนื่องจากอากาศดี โอเค Breakfast and lunch and dinner ตอนนี้กำลังหาที่กินข้าว อากาศดีค่ะ วันนี้ประมาณ 16 องศานะคะ แล้วก็มีแดดอ่อนๆนะจ๊ะ เมืองสวยทุกเมืองเลย เมืองสวยทุกเมืองเลยนะคะ อากาศก็ดี บรรยากาศดีมากค่ะ คุณ
Repair them and stuff like that, and then drive and they'd break down.
อือฮึ
He would like have to do weird stuff like sucking petrol, and he was like a big smoker. So him, my mum, and my uncle all smoked quite a lot.
อือฮึ
We used to walk down to the shops on Saturday. We were allowed a few sweets and stuff. There's lots of art shops and stuff like that.
อืม Beautiful town.
Well, it's just a village, really.
Beautiful village.
Yeah.
What's the name?
Lavingham.
Lavingham.
Yeah, Lavingham. It's that old sweet shop we go to there.
Yeah.
College.
Yeah, she can sell this.
We come.
รอบนี้จัด Fish and Chip เป็นรอบที่ 2 แล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูอ้วนที่ทุกคนนะคะ จะต้องลองมากๆนะคะ คุณพ่อทานคนเดียวจานใหญ่เลยนะคะ แม่ก็จะแบบว่ามีแบบสอยๆนิดนึงนะคะ มันอ้วนจริงค่ะ แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยละค่ะ จะต้องลองนะจ๊ะเมนูเนี้ย Market Day นะคะวันนี้ อยากบอกว่าไอศครีมอร่อยมากที่สุดเลยค่ะ อร่อยมาก อยากเบิ้ล กินไอติม Look at the dog, look. Big. Market Day ไปเดินเล่น นี่บรรยากาศ ลูกกำลังเรียนยิมนาสติกนะคะ พ่อกับแม่ก็เลยมาเดินด้านหลังของยิมนาสติก ซึ่งเป็น barn นะคะ เหมือน barn ที่เขาอยู่ในฟาร์มอะค่ะ ด้านหลังจะมีแกะสองตัวดิฉันจะเดินไปดูแกะ ไปดูกันค่ะ ป้าเดินมา It's good. See the two little sheep there. ดอกไม้ขึ้น ดอกไม้สวยอะดูดิ อู้ใหญ่มากค่ะคุณ ฉันจะต้องกินให้ได้ เรามากินแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ เดี๋ยว นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ วันนี้จะเก็บกินนะคะ นี่ มันเปรี้ยวว่ะ มันเปรี้ยวว่ะดู คำใหญ่ ใหญ่มาก หวาน อันนี้หวาน จะไม่ตายใช่ไหม หมดนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่ใหญ่มาก เต็มเลยอะ เต็มเลยจริงๆคุณ โอ๊ย ดิฉันคือกะเหรี่ยงคนนั้นเท่านั้น อร่อยมาก เปื้อนมือ มันเยอะมากคุณ มันแบบ มันเต็มเลยอะดู นี่ แล้วมันก็หนามเยอะด้วย ความเด็ดแบบ นี่ สามีดิฉันไม่สนใจนะคะ ดิฉันเนี่ย ดูดิดีใจมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ Live in the UK.
ปิดไม่ได้